ป๊าดข้าวหลามดังข้าวหลามใหญ่ข้าวหลามแซ่บนครพนม ผู้สาวลาวคือผู้สาวไทยผู้งามๆละจะอยู่ได้คืออยู่ลาว ผลไม้ฟรีนะครับผลไม้ฟรี <laughs> กินได้เลยซิมได้เลยแซ่บตัวล่ะ บรรยากาศตลาดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับเบิ่งแมงแคงแมงแคงข้อ แมงกินูน อันนี้ไหม แมงกินูนมูล บ่ โอ้มารอบนี้แม่ค้าพร้อมขายแล้ว
พร้อมขายแล้วนะคะ
มาสุดก่อนแล้วเฮากระดัง
จ้า
50 บาท
50 บาทเลยค่ะ อันนั้น200จ้า
หอมๆเลยแซ่บๆ ห้างเผืองไอ้เนาะ ห้างเผืองย่างไฟน้ำก็มี ห้างก็มี เนื้อหมูปลาบ่นี่ แมงแคง แมงแคงข้อ แมงแคงคอเห็ดเผาะพี่น้อง โลเท่าไหร่400บ่ ใส่ละไปใส่ละผู้สิซื้อเห็ดเผาะ เสียละบาท ยังสิมาเบิ่ง หนังคือฝ้าย หนังเลยบ่ โอ้ เห็ดเผาะพี่น้องผมจับเบิ่งอย่าเด้อแม่ค้าเด้อ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะพ่อ
ยามคือมีเห็ดเพาะเนาะ
เออ ไข่มดแดงบ้านเฮาจานเท่าไหร่
100 บาทค่ะ
จานละ100ในหลายเติบงามๆเลยนี่อันนี้ใหม่ๆเลยนี่แม่
ใส่อ่องต้องอยู่
อ่องต้องว่าเป็นแม่ค้าโลด อ่องต้องนี่แหละ
อันนี้เขาใส่แป้ง
ปื๊ด
บ้านเฮาบ่เป็นหยัง
คักแน่ครับบรรยากาศ
หน่อยนึงก็กินได้แล้ว
นี่แต่งามๆเด้อบัดนี้ ไข่มดแดง
ตัวนี้หันมันปีกบ่งามนางขาย160
อุ้ยปลาบึกใหญ่ไหมพี่น้อง
ปีกมันหัก อันผู้มันรับได้มันก็บ่เป็นหยังเพราะว่านางก็ลดราคา
กันจะได้ละ
ปลา ปลาบึกปลาบึก
กินนำ
ปลาบึกเด้อ
ปลาบึกจ้าปลาบึก ไม่สมซื้อเด้อปลาหมึกผสม
ปลาบึกผสม ปลาบึกเด้อบ่แม่นปลาหมึก
คล้ายปลาพาย
ปลาบึก
บ่แม่นปลาสวายเนาะ
ปลาบึกปลาผสมเหมือนว่ะ
อ๋อ อันนี้ฮะมันอายปลาเพาะ แม่น
ปลาเพาะแล้วก็ปลาพาย
ผลไม้ฟรีนะครับผลไม้ฟรี กินได้เลยซิมได้เลยแซ่บตัวล่ะ มาเบิ่งปลาก็เลือกกินผลไม้ฟรีพร้อมบัดนี้เอา มักตะกบไหม เจ้าอยากกินผลไม้ฟรีปะ นี่ผลไม้ฟรีนี่ ซิมฟรีอันนี้ซื้ออันนี้ซิม
ซื้ออันนี้ชิมฟรีอันนี้
เด่นจีนครพนม มากับแม่บ้าน ฮะ50 บาท นี่ก็ซื้อ เจ้าจะกินของฟรีวะ
คือได้ล่ะ
มักตะกบ เหือสองลำ นี่ละเหือใหญ่เพิ่นก็ได้เพิ่นมาหลายครับ ขออนุญาตส่องเบิ่งแนวขายเพิ่นจักหน่อยก่อน อีนางหน่อยนี่ยังมาขายในพวกนี้แมงกินูน แมงแคงไข่มดแดง นี่ละอาหารตามฤดูกาล
โอ้ยเห็นว่าได้กระด้งง่ายกับอันเลยเนาะ วีดีกว่ากระด้งง่ายก็ได้โอ้เอาหมดไตบัดนี้ ได้กระด้งง่ายกับบุยไปสั่งหัวเฉยวีเลย
กำลังอบอุ่นกำลังอบอุ่น รอข่าว ตอนนี้เวลายังบ่ทันได้ฮอดครับมันจะเปิดประมาณ8 โมง8 โมงอีหลีอะรอนี่แหละ8 โมงตรงๆครับ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วครับ
คนหลาย
มานำกันคือเก่ามื้อนี้
สำบายดีครับผม
มาซื้อหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งปลาบึกแล้วตัวใหญ่เพราะสิได้อุ้มเมื่อเนี่ยจังหน่อยผมเห็นอยู่ ยังก็
โลละ50
โลละ50มาแล้ว มาเลยครับพี่น้องทางฝั่งลาวที่เพิ่นขนอาหารธรรมชาติ โอ้โหนะ ให้เบิ่งบรรยากาศ
บ่ของค่ะอันนี้
ปูสาดปูเสือ มาและเด้อบัดนี้ คนก็หลาย งามๆตัวไข่มดแดงกับเรา ตลาดนี้นะครับเพิ่นจะ ก็คือเป็นตลาดที่เปิดแต่เช้าครับแต่ว่า8 โมงเช้านี่แม่ค้าทั้งฝั่งลาวเพิ่นจะ ขึ้นมาจากฝั่งเพราะว่าด่านเปิด8 โมงครับ
500จ้า ให้คนในเรือโลหนึ่ง
เอาแม่เอาให้เราไม่โลนึง อย่ามาลงพวงเปงบัดนี้
ยืนเขารับของซาอยู่นี่ล่ะ
เออ สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องได้หยังแหน่พุ่นอ่ะ ผู้บ่าวน้อยนี่ก็จะเป็นได้หยังมานี่ ลำมีลอกบ่ แม่นบ่ลำมีลอก เขาเอิ้นหยังบ้านเจ้า โอ้แม่นนั่นแหละลำมีลอกนะ ผู้คนมาถาสื่อ มาแล้วอีนางน้อยหิวนักมาแล้ว
เจ้าขายของ
เออ อย่างบุกตาแล้วมีดอกกระเจียวมีเห็ด คนหลายอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศแบบค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลย
เอ๊ะอุ้ยหัวเข่า
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นไปทั้งฮ้อน
ทางนี้หัน ทางนี้หัน ทางไปบัด
เป็นแนวใด
มีแต่ยู
คักอีหลีคักอีหลี
ยายแหน่
บื้อ อันยังมาบ่ทันได้เบิดแต่นี่ เอ้ารถก็ไปบ่ได้จราจรติดขัดบัดนี้ คักหลายพี่น้อง เรากำลังย้ายมาพุ่นซอกเข้าไปจังซี่แล้ว เหี่ยวเลยแล้วมันเข้าบ่ได้เนาะ ปูนา เครื่องปูนาเครื่องอีหยังไว้น้อยไหม ไว้นี่นะอันนอไว้นอหยัง ดอกกระเจียวไข่มดแดง ปื๊ดหลายดีละพี่น้องเลย ยังเข้าบ่ได้เดี๋ยวจังสิพาไปเลาะ
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดครับ
ไปซอกเบิ่ง
ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ของขายหลายอีหลี ไข่มดแดงแมงจีนูนดอกกระเจียว จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ
อึ้งบ่นี่อึ้งบ่นี่บ่แม่น
บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับช่วงนี้ครับ
อันโฮมละสูตรมาพี่ลูก
แม่นหยังบุ
เข้าดิ
อันนี้
เข้า
ใส่นี่ก็ลูก อันโฮมมาละอันนี้มาพี่ละ
เข้าเด้อพี่น้องมาพร้อมกระสอบ
เข้าบ่นี่ยังแนวบุหลายแนว
มาใส่แว่นตานะคะเป็น
หัวเพลงหัวมันเด้อบัด
ชมสินค้าว่าทันใด
สาวหน่อยแล้วก็ลังเงินเอาดอกกระเจียวออกมาขายกระเจียวแดงบ้านเขาเจ้าเนาะ มันจะมีกระเจียวแดงกับกระเจียวขาวครับที่เป็นนั่นกระเจียวป่านะ พี่น้อง มีอันนี้ไหมมีแมงอันนี้เสยไหมอัน บ่แม่นนี่ยังเกาะ จิโร่แม่มีจิโร่เสยไหม เท่าใดละหันไหมค่ะ ห้องใส่กันนี่แหละไกลๆเฮา50 บาทบ่หัน ปาติโท
ไม่ได้สร้างกีดบ่แม่ ส่งเอาเนาะ แถมเด้อแม่เด้อ แม่เอาอี
ทางนี้เพิ่นได้แม่งอันนี้มาขายเสยแม่อันกิโลนี่แม่ โอ้ยไม่กิโลเราขายเท่าไหร่เนาะอีแม่ข่อย กิโลตัวน้อยซะเนี่ยตัวอ่อนๆเลยนะ
เออเจ้าเอาเสื้อทำกันแม่แทบเสียอันนั้นด้วย50เออ
เท่าไหร่ก็อีแม่ซื้อให้แม่100เจ้าซื้อเท่าไหร่100บ่โอ้ตัวน้อยเนาะพอดีแซ่บ แมงจีรอก็มี
โอ้
โอ้หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง จ้างมันยังเนี่ยดอกเตรียมเทียบอัญญะอยู่บัดนี้ ปลาซิว ปลาซิวปลาหมัดวะนี่ กุ้งครับกุ้งเต้นกุ้งเต้นมันเต้นออกละเก็บให้เราก่อน สดๆครับ ถ้วยละ50 บาทบ่เนี่ย ถ้วยละ50กลุ่มแม่บ้านมาเหมาของไปละ
6 ขีดอ่อน ลดให้แน่นี่
สุดยอดอีหลีอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลอาหารป่า เบิดสุยางสุแนว แล้วกำลังได้ไหวมันผู้บ่าวน้อย โอ้ยบ่แม่นลำมีลอกคือกันนี่ก็ได้
จากบ้านนี่ได้แผ่นนี้จากบ้าน มาให้ยายจ้ะ
50 บาทโอ้
อย่างของกี้นะซื้อมาบ่นะ
เพิ่ง50 บาทนะพี่น้องจะซื้อแฮง
จากบ้านด้านนี้ จากบ้านอันใหญ่ฮะ
อันใหญ่100
อันลอยฮะให้ก้อย สองอันเอา50ฮะ
อย่างนี้บ่แมงกิโลแมงกุจีไข่มดแดง บ้านเฮาบ่ทันมีเด้อจิรอนี่บ้านเขาเจ้ามีก่อน อีนางหน่อยได้กระเจียวมาขาย เราไปหากระเจียวมาขาย
กระตาตัวบ่นี่ ดอกกระเจียวถุงเท่าไหร่คะนี่
บ่ได้มาลูกพี่ อ่านน่ะ เบิดหันมันว่าในถุงหันจะเอาหมดมันมา200
โล200
นี่แหละเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล
มานี่แห่งอ่อนครับ
คันบ่ไปฮ่ำเฮียนก็บ่มีความรู้ คักอีหลี
ได้ครับ
ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับ ทุกเสาร์วันอังคารพี่น้องครับ อาหารธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาล อาหารป่า อาหารนา
เอี้ยนเนาะ เอี้ยนตัวเดียวบ่ เอี้ยนสองตัว สองตัว
เอี้ยนก็มีบ่เนี่ย
เอา
ตัวบักใหญ่หนึ่งแหม เอี้ยนนาเด้นี่เนาะ
เออ เอี้ยนนานี่ ใส่ถุงไว้ต่างหาก เออ เดี๋ยวคนไป
อีแม่ข่อยมาเหมาเอี้ยนโดยเฉพาะ
ขายจังได๋เนี่ย เอี้ยนน่ะ
เอาแล้ว
ค่อยซื้อมากิน
<laughs> เจ้าคือเลาะได้ก่อนหมู่ อีแม่ มาตลาดนี่ส่วนหลายมันก็จะมาซื้ออาหารธรรมชาติแหละครับ เอี้ยน ฮังผึ้งนะ พุ้นน่ะ อู้ ตัวบักใหญ่เด้นี่นะ
เผิ้งบ่ 100 หนึ่งเผิ้ง บ่ กุ้งถ้วยจักบาทกุ้งน่ะ อันนี้ก็ 130
กุ้ง 50 บาทครับ
เอี้ยนใหญ่คือกัน ปลาไหลได้จักบาท
ปลาไหลเบิดแล้ว
แล้ว อันนี้ อันนี้ก็เอาแล้ว
ปลาไหล ปลาไหล กินก็อร่อย ปล่อยก็ได้บุญ ปลาไหล
ของเรา ของค่อยตัวนี้ 130 หนึ่งได้
ซื้อได้ถืกเนาะ
จ้า อันนี้ 100 หนึ่งแพงตัวนี้
เลาะหาเอาครับ
ข่อยบ่เอา ข่อยย้าน
มาตลาดนี้เฮาก็ต้องเลาะเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นมีอิหยังมาขาย อิหยังแหน่
อันนี้ 100 อันนี้ 200 ค่ะ
ตัวละ 100 บ่
อันนี้ตัวละ 100
ตัวละ 100 คือตัวใหญ่
ผู้คนขายอยู่ 500 100 ตัวบักใหญ่น้ำรถ
บ่ อุ้มเมือว่าแม่นเด็กน้อยนะ เลาะหาเลาะซอกเบิ่งว่าเพิ่นมีอิหยังมาขายแหน่ เห็ดเฟือง เห็ดฟาง หมากลิ้นจี่ ลิ้นจี่นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
นครพนมจ้า
แซ่บๆ ฤดูกาลนี้ก็สิเป็นหมากลิ้นจี่หั้นแหล้ว จานละ 100 ปลาหยังก่อแม่ ปรากฏว่า ปรากฏว่าครับ จานละ 100 บาท มันฮ้อน มันฮ้อน <laughs> ครับ
ปลาดุกบ่มีเนาะ
ปลานี่เนี่ยแซ่บกว่าปลาดุก แซ่บกว่าปลาดุกเลยพ่อ ต้มใส่ผักกะแยงนี่ อุ้ย คักแน่ละนี่
เท่าไหร่ฮะ
มาเลาะมาเบิงไปนำกันเด้อพี่น้องครับโอ้หลายคักเนี่ยผักแวนเราเห็ดตั้งแต่เช้าๆพุ่นนะเห็ดน้ำกับบ่ทันขายสิเบิดแต่ทางนี้ก็ได้ คนหลาย ไข่มดแดง ไข่มดแดงแมงแคง แมงแคงข้อแมงแคงจิกก็มีตลาดนี้ครับมีเบิดซุแนวเลยกับปูนามีฮอดอันแมงจิหล่อ
กินนู่นขุดเอาเด้อครับเด้อ
กินนวลมูลกินนวลมูล
กินนู่นขุดเอาเพิ่นว่า
ฮะ
เขียดก็มีอันนี้บ่ได้อยู่น้ำใบไม้เด้
โอ้มันขุดเอาบ่
อันนี้สิกินอยู่น้ำหากไม้เนาะครับน้ำเงาไม้เนาะ
เป็นหยังครับเนี่ยกันนี่ละอบอุ่นดี มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นอบอุ่น อุ่นหลายจนเหือย่อย
มันบ่มีอึ่งบ่ครับช่วงนี้ ฝนบ่ตก
อึงบ่มีดอกมีแต่อึงลึง
เราว่าฝนบ่ตกบ่มีอึ่งบ่มีอึ่ง
<laughs> เนาะแม่ อึ้งลึง
มันจังได๋ก่อน
ก็ยังว่าอึงบ่มีมีแต่อึงลึงเอา
มีแต่อึ่งนึง
บ่ต้องไปเบิ่งไกลเบิ่งผมก็แล้ว
บ่ต่างกันปานใด บรรยากาศ
แม่กินนู่นเล่านะ
นั่นแหละมันมืดค่ะ เขาเอาแล้ว
50 บาทคือจานบักใหญ่เลยมาซื้อเอาเด้อพี่น้อง เราเฮ็ดจานใหญ่แล้วฝ้าวขายฝ้าวเมื่อ
ใบไม้ได้
ฝ้าวน้ำเหือเหือสิเมื่อก่อน
หากไม้นะ
โว้ยแล้วยุบเตือมีหลีบัดนี้
ตึกหลายๆเลย ให้ค่อยจานเดียว
คักแน่ครับคักอีหลี รอไปรอมากับพ่อแต่เบาสัญญากับไอ้เก่ง ผู้มานํกันครับ
กุ้งแล้วไหม
ใส่ล่ะ กุ้งเราขาย50 บาทเลย
โตใหญ่โตงามขนาดนี้
ยายต้น
ผู้แสบผู้สาว ผมสังเกตเบิ่งแม่ค้าเพิ่นมีแต่แม่ค้าเด้ นี่แต่แม่ค้าพ่อค้าบ่มีอีหลีนี่ งามๆเลยครับปลาหยังบุญนี่แม่ ปลากระเดิด ปลากีเดือดปลากระเดิด กุ้งกระไตงมๆ
อันนี้แน่ในกล่อง
มีเร็วเนาะ มีเร็วปีนี้ มีปั๊บเพิ่นก็ไปหามาขายโลด
ยังไม่แดงกล่องเลย
ใหม่ๆสดๆนะพี่น้องก็คือแบบว่าเพิ่นหามาแล้วเพิ่นก็มาขายโลดครับ
เลยแม่บ่เอาใบตอง เป้งมันใบเท่าไหร่
ออนซ่อนอันนี้เขาเจ้า ออนซ่อนเขาเจ้าได้กินแมงจีโปมล่ะ มันอุดมสมบูรณ์มันก็มีสุแนวสุอย่างหั่นล่ะเบิ่งปลาตัวใหญ่ๆ ปลาบึกปลาบึก ปลาบึก รังผึ้งห้างมิมครับบ่แม่นห้างผึ้ง มิม อุ้ยอ่อนซ้อนแม่ค้าขายน้ำกับบ่ทัน จักมันหยังเนี่ย
อันมิม
ห้างมิมแล้วก็ได้มาเต็มกระลังร้อยเปิดกันเด้อโอ้เต็มลังเลยพี่น้องเลย มิม ครับ จะเป็นข้าเจ้าได้หลายเนาะเขาจะขึ้นเขาขึ้นผู้เห็นว่าคือได้หลายแถมมิมนี่เนาะ
มันแซ่บได้ผัก มันผักธรรมชาติ
หอยอย่างขึ้นหน่วยใหญ่แท้
นั่นแหละยังว่าเนาะ
เนาะ
ที่เอาไปต้ม
มันตึงบ่ครับตึงบ่
ตึงได้มันบ่อันนั้นได้
เท่าใดหาน้ำเจ้าหัน เอาขึ้นได้หลายแท้ตึงพร้อมบ่เนี่ย โลละ50บ่
จากเพิ่นขายโลเดียวเอา30
เพิ่น
อันตัวน้อย100 บาทเหลือหัน150
ตัวมันตึงดีผมว่า
ห่านจีนสีขาวครับ
350 บาทไก่ง่วงโอ้นี่เนาะราคาเนาะครับเนาะ
นี่ครับอันนี้รุ่นใหญ่250รุ่นน้อย200
อันนี้ไก่ง่วงบ่
ไก่งวงครับไก่งวงพัน
เอาเลี้ยงซ้ำนี่มันอายุเท่าไหร่ครับ
ผสม โอ้
เขาเลี้ยงมาซ้ำนี่จักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณเดือน เกือบครึ่งแล้วล่ะ
เดือน
เดือนกว่าครับ
กว่าๆเนาะ เดือนกว่า
อันนั้น ประมาณเกือบเดือนอันนั้น
ๆมีเบอร์โทรบ่พ่อ
มีครับ 0บอกหรือว่าต้องเขียน
บอกเลยก็ได้
095
ครับผม
168 8568 ติดต่อได้ทุกเมื่อ
พ่อส่งอยู่บ่
ฮะ
พ่อส่งบ่ใกล้ๆบ่
ส่งครับส่ง ในเมืองนะในเมืองนครพนมนะ
ครับในเมืองนครพนม
ครับครับ
เนาะอยากได้ห่านอยากได้ไก่งวง
ครับผม
ได้ยินแต่เสียงห้องมันห้องอยู่ไสวะ
นี่แหละครับนี่แหละ
<laughs> อู้สุดยอดเลย
อยู่ในไก่งวงไก่งวง
ครับ มีเบิดซุแนวอีหลีมาตลาดนี้พี่น้อง
มีหมดชุดนี้ <laughs> ตลาดลาวขายหมดเลย
เพิ่นเฮาก็มาบ่นี่ ตลาดไทยลาวบ้านนาดพี่น้องตลาดไทยลาวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม คนก็หลายหลายแม่ค้าก็เฮาก็มาก็มี เฮาก็มาก็มี คนมาซื้อก็เฮาก็มาก็มีคือกันนั่นล่ะ แม่ค้าขายหอยแล้วหน่วยบักน้อยครับ เท่า นักหลายนักหลายทั้งนี้ว่าได้หยังเนาะ โอ้เพิ่นเฮาก็มาก็มีแสดงว่าเรือเฮาก็เข้าอีกลำหนึ่งเด้พี่น้อง แม่ค้าน้อยขาย ไอ้ดอกกระเจียวขายบักหอย ขายกระปู หวายยังสิเพิ่นเอิ้นหวายหยังแม่ค้า น้ำเจ้านี่หวายหยังเงามันบ่ โอ้มันแซ่บ
มันขมค่ะแซ่บ
แม่นบ่
ดอกกระเจียวมึงบ่ดอกกระเจียว
ขมอำลำ แม่นบ่ครับ ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นว่ามันแซ่บกว่าหวายใหญ่เพิ่นว่าขมอำลำ ผู้ใดมักขมก็ ซื้อเลย ไข่มดแดงนี่นะผมเบิ่งนี่เด้อ ใหม่ๆเลยพี่น้องงามๆเลยแซ่บแป้งบ่ บ่ โอ้ใหม่ๆงามอีหลีเด้ แม่มันยังอันนี้พายอยู่ไหม
แม่มันยังตายอยู่
<laughs> แล้วแย่มาแล้วก็มาขายโหลดนะกล่องละ100กล่องละ50บ่ ผมก็อยู่ทั้งหลังวิได้แม่ขาอยู่ทั้งหน้าพุ่นละ มันเข่าบ่ได้คนหลาย อีแม่แล้วก็ยิ้มงามแถวแล้วมาขายยังไม่เท่า
จานละ50
จานละ50ปอกให้พร้อม
50
จะเป็นเราดูเราปอกให้น้ำ อุ้ยกินนู่นอันนี้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ที่หนุนใหญ่ น้ำมะขามเปียกจากบ้านค่ะ
หักขาหรอบ่ หักแล้ว ยังไม่ได้หักบ่ กินนู่นหมูนพี่น้องครับกินนู่นอันนี้ครับมันไข่นี่แซ่บแห้งเด้ ไข่เต็มท้องเลย อุ้ยพุ่นนะเราว่าไข่เต็มท้องแล้ววะ ถุงเท่าไหร่แล้วนี่50 บาท ให้ผมรอก่อนเนอะผมจะสิมาซื้อน้ำแม่ค้า
อ๋อ
ทางนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เพิ่นแบบว่า เป็นท่าเรือชั่วคราวอะล่ะพี่น้อง ป๊าดข้าวหลามดังข้าวหลามใหญ่ข้าวหลามแซ่บนครพนม
ไปไป
เรามาตั้งแต่พุ่นละผมเห็นเราอยู่ตลาดไทยลาวธาตุพนม เจ้าดังตัวนี้มีแต่คนดังมาถ่ายเรา
แม่น
ข้าวกำบ่นี่
แม่น
อุ้ยเท่าไหร่ละหัน 150บ่นี่สร้างว่าแถบักหลายหนึ่ง
50 อะไร
ว่าเป็น100เราขาย50 บาท
ข้าวหลามใหญ่เล่าจะบอกนะว่าอยู่ตลาด
แมน
นครพนมเดี๋ยวไปเห็นข้าวหลามบังใหญ่เล่า
เจ้าดังไงยังวะ เจ้าดังมีแต่คนดังมาถ่าย
ฮ้อนแต่สิบ่ได้มาเลยแม่หน้าเนี่ยฮ้อน
มาอยู่ไสอยู่ส่องไหนกับพ่อเล่าเด้ข้าวหลามใหญ่ เบิ่งแล้วพูดอ่ะ
มา
ทานละเท่าไหร่นะแม่เนี่ย
50
50 บาทปาดโถ
อันนี้มันหวานบ่แม่
หวานเอาสิมังให้นี่
กระบอกใหญ่ๆนี่เด้อบาน
อีแม่เอานี่ให้ลูก
เอาสิ
โอ้ยอย่าบ่ซิมหลายซิมไม่ดึงเพราะมันจะแค้น
แม่กระบอกใหญ่นี่เด้
อ่อนเสีย
แม่
กระบอกใหญ่เท่าไหร่ก่อน
เอา150
150
มันไกลได้ไกลกว่าธาตุพนมแล้วมาไกล
เออมันไกลเนาะ
ตลาดดีเพื่อจะแบบว่ามันเป็นธรรมชาติดี
มันสวย
มันอยู่ในบ้านนอกบ้านนา
แม่นเปิดสวยแล้วมัน
เลาะกะสำบาย แนวขายกะหลายมันบ่แคบได้เนาะมันกว้าง
เราเห็นแต่ก้อนข้าวหลามใหญ่
ยกโซ่ให้ได้สักบาท
ไปวันพุธก็สิไปพ้อเล่าอยู่ตลาดไทยลาวนครพนมคือเก่า
วันจันทร์
เออวันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์กับวันพฤหัส มีแต่คนดังมาถ่ายเราเด้
แม่นเห็นหลายอยู่
เราเป็นคนดังแล้วล่ะอีเมียคอย
เราบ่คิดว่าสิมาพ้อเราอยู่นี่อีกนะบ่เคยมาจักเทื่อผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
มาอยู่
ครับแม่ก็อยู่นี่ประจำบ่ครับ
ผู้เสียผู้สาวก็มีมาเลาะอยู่ตัวนี่ ผู้สาวลาวคือผู้สาวไทยผู้งามๆละจะอยู่ไทยคืออยู่ลาว อยู่ไทยบ่คือคนงามแท้สาวนครพนมบ่นี่
นี่50 บาท เดี๋ยวค่อยสิไปซื้อ
ค่อยไปซื้อ
ไม่เท่าใดหีบเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ไม่ละจักบาท
40บ่นี่
มีสองข้าง
เอานี่นี่นี่เอาใหญ่ๆนี่เอา
120
40แล้ววะ
40 บาท
ซื้อแล้ว
มันตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ครับงามใหญ่พร้อมเลย เจ้าคุดเอาบ่
คุดเอานะซื้อเขาเขาไปคุดแล้วซื้อ
อ๋อ มื้อนี้คืออบอุ่นแท้ <laughs> อบอุ่น อบอุ่นจนเหงื่อไหล โอ้ยเหงื่อไหลไข่ย่อยจังใส่เงินเพิ่นพี่น้องเลย
5 6 7 8 9 10
หายากขายง่าย หายากขายง่ายเขาจะว่า มันหายากแต่ว่าก็ขายง่ายครับ
ครึ่งโล20 บาทเต็มโล30
โอ้ย สิบ่เฮียบ่นอกระปูแล้ว ซื้อกระปูกับอันข้าวกำ
120ค่ะ
คนหลายอีหลีเด้อพี่น้องครับ
เอาก็เลือกได้ค่ะ
เห็ดเผาะก็มีผลเห็ดเผาะเห็ดเผาะโลละ400 บาท โอ้โทษครับผมมีอย่างน้อยนี่อึ้งมานี่ อึ้งแล้ววะอึ้งก็มีพี่น้อง ไปแล้ว มันคือเป็นแต่เฮียแท้ละ
ใส่ละอึ้งอยู่ทางไหนอึ้ง
อึ้งกำลังไปนั่นกำลังอยากไปนี่นี่อึ้งนี่ อึ้งกำลังไป เห็นแล้วบ่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ดิ เห็ดเผาะ โลละ400
เห็ดเผาะแข็งนะ
เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะหนังแช่แข็ง
เอาผมหล่อบ่ทันถ้วยเด้ กินนวลสั่ง ถ้าได้ก็ราคาเท่าไหร่50 บาท ซื้อซอย ไข่อยู่บ่ ใครอยากกินไข่ไปซื้อพุ่นอย่าว่าเด้ไข่มดแดง <laughs> เอามาเลยถุงใดก็ได้เอาเลือกมาโลด เอาถุงนึง ซื้อไปตำฟักมุนๆตำใส่บักม่วงอะนะ หอมผักอีตู มันอยู่น้ำต้นอหย่างแมงอันนี้
ต้นมันต้น
ฮะ บ้านเฮาเอิ้นบักอหย่างน้อบัดนี้เนาะ
สับปะหลัง
บักฝรั่ง
สับปะหลัง
โอ้สับปะหลัง
แม่น
โอ้นี่ครับ มันอยู่น้ำต้นอหย่างผมว่า
มันต้น
มันกินนูนใหญ่ครับ
ใหญ่
กินนูนใหญ่กินนูนบ้านเฮาเอิ้นกินนูนควาย กินนูนควายบ่ กินนูนควายกินนูนสร้างว่าเอิ้นบ่คือกัน
อยู่น้ำอันต้นมันต้น
บ่เจ้าไปหาบ่
แม่น
ไปไต่อะเนาะ คือสิเป็นตะมวนมันตัวใหญ่
อันนี้มันโกงได้ตัวนี้
50 บาท
ใจเด้อ
ครับ บางหันเห็นนั่นจิรอน้อยครับอยากได้จิรอน้อยแต่ว่ากับบ่ทันเพิ่นดอกเพิ่นซื้อไปแล้วพี่น้องเหลือแต่จิรอใหญ่บัดนี้ โอ้ย แมงจิหล่อ จิหล่อ จิหล่อ
ตัวไหน
เราไปขุดเอาพุ้นนะ ใส่ขี้ขั่วมาเรียบร้อย อึ่งน้อยบ่ ฮือเอิ้นเขียดแห้งเนาะนี่เนาะ กะปูอยู่นี่ก็มี อยู่หั่นมันอยู่ถุงเนี่ยบ่เห็น กะปู ผู้สาวน้อยมาขายบักหอย